สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการหนึ่งวันกับเด็กสเก็ตนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนอ่า how to ollie ollie ก็คือการกระโดด ใช่ กระโดด ollie ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวพาไปดูกัน ใช่ เดี๋ยวไปหาคน ollie กัน ตอนนี้เราก็ได้ผู้ที่จะมา ollie ให้เราดูแล้วนะครับ คือน้องคนนี้ นี่ เราจะให้น้อง ollie ให้ดู ว่า ollie ที่ถูกต้องมันเป็นยังไงนะจ๊ะ ไปดูกัน ollie ถูกต้องคืออะไรครับ
คือมันต้องลงทั้งสี่ล้อเท่ากันนะครับ เฮ้ย
ทุกล้อเลยใช่ไหม
ทุกล้อมันต้องดังตับครับ
อย่างเช่นสาธิตครับ โอเค อันนี้คือ ollie ถูกต้อง
นี้ถูกครับ แต่ยังไม่ถูกที่สุด
นี่ สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเราจะไปไหนทำอะไรกันก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ฝากติดตามด้วยครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันไป ใช่ จะไปทำอะไรกันต่อใน อี พี หน้าก็รอดูติดตามกันนะครับ แต่วันนี้ไปก่อนแล้ว